เราก็ยังอยู่กันที่ร้านเดิมนะ ซี ยู Catcher เจริญกรุง สี่สิบสี่ นะทุกคน นี่ตู้เดิมแต่ตัวใหม่ นี่ ตุ๊กตาเขาหลากหลายมากเลยอะรู้สึกอะ
อืมตัวอะไรพี่
โยชิ
ไอ
ไอไดโนเสาร์มาริโอไง ที่มันโดดกระดึงแล้วแล้วลิ้นเงียบแบบเงียบแบบอันนี้ชอบส่วนตัวนะทุกคนพอวางปุ๊บเล่นเลย มา อยากได้อ่ะ
เล่นนิดเดียว
อ่า ไป ฮึบไม่โดนคอ พี่ชาว่าต้องคีบคอก่อนแหละให้มันมาหรือคีบหัวเลยขามันทรงไม่ค่อย ฮึบ
อืม
เอ้ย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  อะไรอ่ะตีลังกาคอพับเลยนะทุกคนนะอ่ะเราคีบหัวต่อ
เอาแบบนี้ถ้าเหรียญนี้ผมได้ไปกินกาแฟร้านผมวันพรุ่งนี้ด้วย
ฮึบ
เอ้ย
ขาดีมาก มา
นี่ทำอะไรอ่ะ
ได้ไปกาแฟ
ตีขาตีขา
เออสองแก้วเลยพี่คนละครึ่งเลย
เอาชนะก็ได้
กระดึบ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 ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบสังเกตไหมพี่ชาร์ปเล็งเห็นไหมจุดจุดกลางกลางนะพี่ชาร์ปจะเล็งเบี้ยวออกมาเพราะว่าขามันค่อนข้างใหญ่นะพี่ชาร์ปจะกวาดมันเข้ามา ไป
เฮ้ย
เห็นไหมกวาดมันเข้ามาใช้สองขาเพราะขาเขาแรงไง
เฮ้ยพอแล้วไม่ต้องเอาแล้วมั้ง
คอเหมือนไม่
ไม่ต้องเอาแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
ชอบอะส่วนตัว
ไม่คนเขาเล่นไหม
ได้เลย
เมาอ่ะ จะเอา เมาอ่ะ
ชอบมาริโอมากเลยนะมันเห็นมาริโอไม่ได้นะ
สีเขียวด้วย
พี่อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเอาของหนูไปนะ
เฮ้ย
ไม่รู้ป่วยเป็นอะไรจ่ายพาราไว้ก่อนเลยเอาแต่พาราไปกินซะ
ว้าว
อยากเวียงอ่ะ
อีกแล้วไอเวียงอีกแล้วท่าเวียงเนี่ย
ตายทุกทีเลยเวียงตายทุกทีเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบมาค่อยๆนะอันนี้ตั้งใจแล้ว
ขยับหมดแล้ว
ปึ๊บกลับมาท่าเดิมนะ เราก็จะหมุนตีขาตีขา นั่นไง
นั่นไงเรียบร้อย
เคยเห็นเทคนิคจีนไหม
แบบอีกนิดนึงเขาขยับ
ต้นขาอย่างเงี้ยมันก็จะปื้อวับลงมา
เฮ้ยใช่เหรอ
มา
ทีก็ได้ลองดูกัน
เหมือนเก่งอ่ะพี่
ทฤษฎีแน่นแต่ทำไม่ได้
ผมอะเหลือเหรียญไว้ใช่ไหม
เออ
จะเล่นตู้นู้น
แล้ว
มึงเล่น ตู้นี้หมดเลย
ก็ชอบอ่ะอยากเล่นอ่ะ
เออใช่ต้องไป
หมด
สีเล็กก่อน
ไม่โดนคออ่ะ
หมด หมดแน่
นะอยากไงอ่ะ
ข้างขวาหัวข้างซ้าย อะไร
เฮ้ยมาวะมาวะ
มันไม่ไปอ่ะ
เฮ้ยเต็มหัว
อือ เอาไงดีอ่ะ จะได้อยู่แล้วอ่ะตอนแรกมันก็จะได้ง่ายๆอยู่แล้วแหละไปตีขาเอาไง
สงสัยอยากให้เพื่อนหนูได้จริง ใช่หนูรอมานานแล้ว
โอ้โห
ขี้เกียจไปตู้ธนาคารกดเลย
อืม
มันติดหน้ามันหน้ามันยาวอ่ะ
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
กระตุกตุกกระตุกตุก
จะเอาเนี้ย
เดี๋ยวค่อยมาเอานะเงินจะหมดแล้ว
เอาตุ๊กตุ๊กอ่ะ ไม่มีอารมณ์เล่นอ่ะตุ๊กตุ๊กอ่ะ
เขียวไม่ได้
ว่าต้องควรจะเปลี่ยน
ตีอีกแล้วตีอีกแล้ว
อีกแล้ว
มันจะโดนตีจริงๆแล้วตอนนี้
อุ้ยได้แล้วเนี่ยต้องไป
เออโอ้โห
นิดนึงอ่า
ไม่มีแป้งแพงแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ตุ๊กตุ๊กไงตุ๊กตุ๊ก
ดีกว่านะ
ทำไมอ่ะมันดีกว่ายังไงอ่ะ
มันกำลังดัง
ดังไงมีลำโพงเหรออืม
เอ๊ะถ่ายรูปหน่อยดิ ได้เยอะแยะเลย น่ารัก
ไม่มีอารมณ์เล่นเลยอ่ะจะเอาโอ้
อืม
หนูจะเอาโอ้
อยากลองดูใช่ไหม
เฮ้ยเอาว่ะ
มันดวงเว้ย
เปลี่ยนตู้
เฮ้ย
เรียบร้อยครับผม วัดให้ดู
อะไรตัวอื่นเนี่ย
อ่ะ
ผมให้คุณเล่นตัวอื่นแล้ว
ได้แล้ว
เอาละ
เดี๋ยวผมเล่นอะไรดีอ่ะ
เคลียร์
สไปเดอร์แมน
ตัวตัวตัว หมดตัวแล้วนี่
โอ้หมด
บางทีบางที
แล้ว
หมดตัวแล้ว
มา
อยู่ที่ว่าอยากจะได้อะไร
โอ้
โดนหัว
ถ้าบูต้องสามสิบ
เพื่อนดูสองหนึ่ง ไม่เอาสองหนึ่งเด้อ
เกลี้ยงเลยค่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเขียนเรียบร้อยแล้วบวกสิบแต้มครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ร้านมาริโอเว้ย อย่าขี้หัวดิ
มีตุ๊กตามาดูฟิกเกอร์
อ่ะเปิดนะ
ซาโอ ตอนที่ไอ้นี่กันอะไรจบ
เปิด
โอ้โห
เปิด มันไกลมันไกล มา
ไม่เป็นไรได้ได้ได้อยู่เนี่ยสีเหลืองที่เหลือเลยจัดเลยลองดู
จบ
เก็บแต้ม
วับ
เพราะว่าผมบางทีเขาเปลี่ยน
โอ้ โอ้โห
มันไกลอ่ะสุดท้ายแล้ว
เอาละครับ
โอ้นี่ก็เก็บเขาอยู่
หมดตูนแล้ว
เล่นอะไรดี
มองซ้ายมองขวา
มองซ้ายมองขวา เล่นอะไรดีนะ
ไม่เล่นสีเขียวอีกแล้วมั้งกูดูตรงนั้น
อย่าเล่นไอ้เขียวอ่ะ อย่าเล่นไอ้เขียวอ่ะตัวนี้ ตัวนู้นตัวนี้แหละ
เอาเลยเชียร์
มีกองเชียร์อีกแล้ว
เฮ้ย
เข้าอ่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ย
เยอะนะเนี่ย
หมดแล้ว
ไปสองเดือน
เรียบร้อยครับทุกคนไอ้เขียวทำพิษนะฮะอยาก
ขอตั้งหน่อยอ่ะ
หมดตูดหมดแล้วครับ ก็ไม่ได้วันของเรา
ไม่ใช่ของเรานะ
โอเค